สวัสดีค่ะ หมอสุภัตราแสงรุจิ อดีตหมอรังสีรักษา และเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลศิริราช ขณะนี้เกษียณอายุราชการแล้ว วันนี้จะพูดถึงเรื่องโรคไตเสื่อมนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสืบเนื่องจากเรื่องของการที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ คอเลสเตอรอลตัวร้ายสูง ทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวมีความดันสูง ในขณะเดียวกันเป็นเรื่องสืบเนื่องจากเรื่องของเบาหวานนะคะ การที่มีน้ำตาลในเลือดมาก แล้วก็ใช้น้ำตาลไม่ได้ต้องใช้ไขมันนะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ ไขมันเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ระหว่างทางที่มันเปลี่ยนไปเป็นพลังงานนะ เป็นอะเซทิลโคเอ แล้วก็ต้องผ่าน Krebs cycle เนี่ย ปรากฏว่ามันทำไม่สำเร็จจนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย ก็เลยเกิดมีกรดนะคะ ที่ร่างกายเราไม่ต้องการเรียกว่า acetone body นะคะ ทำให้เลือดเราเป็นกรด เมื่อมันไหลผ่านไปตามหลอดเลือดไปไปถึงไตนะคะ คือมันทำให้หลอดเลือดทุกหลอดนะ โดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆที่ไตเนี่ย เกิดมีการอักเสบนะคะ เอ่อ สาร ketone body ที่สำคัญซึ่งทำให้เกิดการอักเสบก็คืออะซิโตอะซิเตตกับ beta hydroxybutyrate นะคะ ก็เมื่อผนังของหลอดเลือดเล็กๆที่โกลเมอรูลัสของไตเนี่ยเกิดอักเสบมันก็แยกชั้นนะคะ แล้วก็ เอ่ออักเสบไปถึงชั้นของ basement ทำให้ไตเนี่ยขับเอาแอลบูมินออกมา คนไข้ก็จะขาดแอลบูมินนะคะ มีแอลบูมินในเลือดต่ำ ตัวก็จะขับแอลบูมินในเลือดออกมาเยอะนะคะ ทำให้แอลบูมินในเลือดต่ำ แล้วคนไข้ก็จะมีอาการตัวบวมนะคะ ในเดียวกันเนื้อของไตก็จะเสียไปด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะหลั่งอิริโทโพไอตินนะคะ ในการที่จะไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้ เราจะพบว่าคนไข้โรคไตเรื้อรังเนี่ยจะมีอาการซีดด้วย ซึ่ง เอ่อระยะหลังๆเขาจะต้องฉีดยาเพื่อกระตุ้นไขกระดูกในการสร้างเม็ดเลือดแดงทุกอาทิตย์ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.